เจ้าแม่นาคีพญานาคี เป็นหญิงสาวสวย ลักษณะส่วนบนเป็นมนุษย์ ส่วนล่างทอดยาวเป็นพญานาคี เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาเลยครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยบังเอิญไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อพญานาคีได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพญานาคีที่มาจาก DarkWeb นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อพญานาคีจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตย วันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ DarkWeb แล้วมันมีพญานาคีมาว่ะ
อืม
โหพญานาคีเลยเหรอวะ
พญานาคอะนะ
เออ งั้นเราลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกัน พญานาคีที่ลักลอบสมสู่กับมนุษย์ เลยต้องโทษกฎมนเทียนบานของนาคพิภพ สมสู่กับมนุษย์เหรอวะ
น่ากลัวว่ะ
เออ งั้นเราลองไปดูแล้วกันว่ามีตัวไหนบ้าง คือตัวแรกเนี่ย งูเขียวยักษ์ เฮ้ย
อืม
มันไม่ใช่งูธรรมดาเลยนะเนี่ยดูดิ
เออมันงูยักษ์เลยอะนะดูดิ
เออ ตัวที่สองเจ้าแม่นาคีเลยว่ะ
อืมที่เป็นผู้หญิงใช่ไหม
เฮ้ย เออ ไกด์ล่างได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม
ตัวที่สามสุวรรณคราชโห ตัวนี้ออกแบบสีทองทองหน่อยเนาะ
เออ
ตัวสุดท้ายสิงหานาคราช ตัวนี้แบบ
น่ากลัว
คือน่ากลัวทุกตัว เออ แล้วมึงว่าเราตัวไหนอ่ะ
ว่าเอาตัวสองแล้วกันน่ากลัวสุด
เจ้าแม่นาคีเลยนะ
เออเผื่อเผื่อจะกลายร่างเป็นผู้หญิงด้วยไง
งั้น อ๋อ งั้นก็เอาอันนี้แล้วกัน
อืม
เจ้าแม่นาคี ประวัติพญานาคี เป็นหญิงสาวสวย ลักษณะส่วนบนเป็นมนุษย์ ส่วนล่างทอดยาวเป็นพญานาคี เฮ้ย โห ครึ่งบนคือเป็นมนุษย์ใช่ปะ
เออข้างล่างน่าจะเป็นงูอ่ะ
เออ ก็นั่นน่ะดิ สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ย เอาไงอ่ะ
ก็สั่งมาเลยกูก็อยากเห็นว่าตัวจริงจะเป็นไง
เออ งั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อเจ้าแม่นาคีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง DarkWeb เขาได้ตอบกลับมาว่า จะจัดส่งเจ้าแม่นาคี มาที่บ้านเราภายในอีกสองชั่วโมงข้างหน้า งั้นเราไปรอดูกันดีกว่า
เฮ้ยน็อต
ฮะ
มึงทำอะไรเนี่ย
ก็กูหิวอ่ะ
มึงดูดิมันส่งอีเมลมาย่างนานแล้วเนี่ย
ปั๊บปั๊บ ยังไหวเตย รอบนี้ยังไม่ส่งมาเลยว่ะ
แล้วเอาไงอะมันสองชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
งั้นลองออกไปดูข้างนอกก่อนดีกว่าไหม
เออไป
แต่กูว่ามันจะเป็นไปได้เหรอวะ คือพญานาคีกูว่าน่าจะตัวใหญ่มากนะ
ก็ใช่ไง
เออ เนี่ยมันก็ยังไม่มาไหวเตย
กูว่าโดนหลอกขายอีกแล้วแน่เลย
กูก็ว่างั้นเลยว่ะ คือมันมีจริงเหรอคือมันเป็นไปได้เหรอวะ
ก็น่าน่ะดิ
เออ
เต็มที่กูให้เป็นแค่งูเลย
เออกูก็ว่างั้นแหละ
นั่งไงอย่างนั้นก็ขึ้นนอนเลยเกลียดรอแล้ว
เออไป
เสียเวลา
แล้วมันยังไม่ส่งอีเมลมาด้วยไป
เออ
เออไอ้เตย ไปดูพญานาคีกันดีกว่าว่ามายัง เอาเฮ้ย ทำไมประตูเปิดวะ แล้วมันหายไปไหนวะไอ้เตย เฮ้ย หรือว่า มันจะลงไปดูพญานาคีแล้ววะไอ้เตย อยู่ปะเนี่ย เอ้า ไม่เห็นมีใครเลยนี่หว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมบ้านเปียกเงี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ น้ำมาจากไหนวะ เฮ้ย หู เดี๋ยวลื่นหัวแตกเลยนะเนี่ย ไอ้เตย เอ้า ไม่อยู่นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พญานาคีเหรอวะ นี่มันคืออะไรวะ เฮ้ย แล้วไอ้เตยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย แม่ง ล็อกบ้านก่อนดีกว่า เอาเฮ้ย งูมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ของกูอยู่ไหน ของกูอยู่ไหน กำไรกูอะ
เฮ้ยนี่มันไอเตยนี่หว่า
เอาของกูคืนมา
ไอเตยทำไมมึงอยู่ในร่างเนี้ย
เอาของกูคืนมา
เฮ้ยของอะไรวะ
บอกให้เอาของกูคืนมาไง
ไอเตย
ของกู
เฮ้ยมึงโดนพญานาคเข้าสิงเหรอไอเตย
ของกู
ปล่อยกู
ของกู
ปล่อย
ของ
มึงออกไปเตย
ของ น้องช่วยด้วยน้อง
ช่วยอะไรวะ
น้องช่วยด้วยของกู
อะไรวะไอเตย
ของกู
ของอะไรวะ
เอาของกูคืนมา
ของอะไร
ของกู
เจนนี้เปล่า
ของกู
เชิญนี้ปะวะ ใครเตย เฮ้ย ไอ้เตย เฮ้ยเอาเฮ้ย เอา ไอ้เตย
อ๋อ
ตื่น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 
โอ้ยอะไรเจ็บ
เอา แล้วทำไมมึงอยู่ในชุดเนี้ย
อะไรอะ กูมานอนตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เอา เมื่อกี้มึงเหมือนอยู่ในชุดพญานาคนะ
ใช่เหรอบ้า
เออชุดพญานาคีอะใช่ป่ะ
ไม่กูไม่รู้แล้วกูมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
เอ้าคือมึงจำอะไรไม่ได้หรือไง
จำได้ อืมกูจำได้กูนอนอยู่ข้างบนนี่
อะไรวะ
อะไร
เอ้าแขนมึงอะ
อะไร อ้าวเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
เอ้า
ของใครวะ
ก็เมื่อกี้อ่ะ พญานาคีอ่ะจะมาเอาของเนี้ยแต่กูเฮ้ยเอ้า
แล้วไหนอะพญานาคีมึงอะ
ไม่รู้ดิ ก็เขาเข้าสิงมึงอ่ะ
บ้าเขาจะมาสิงกูได้ยังไง มึงมั่วไปแล้วอะไรบ้าเปล่าอันนี้อันไม่เอานะไม่รู้อะไร
เอ้าเฮ้ย เอ้า มึงวางอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เอา
เฮ้ย